โครงการประมงเพื่อชุมชนของโรงเรียนเมยวดีพิทยาคม กลายเป็นแหล่งอาหารอันอุดมสมบูรณ์ และศูนย์กลางความรู้ในการทำประมงของชุมชน
ลูกพันธุ์ที่ได้ไปคือจะไม่สูญเปล่า แล้วเราก็มีโครงการติดตามอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยใช้นักเรียนที่เรียนในรายวิชาเนี่ยครับเป็นคนคอยประสานงานเป็นคอยติดตาม
วันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ ก็ได้มาช่วยพี่ๆเขาก็คือดายหญ้าเวลาที่มีหญ้าขึ้น เราก็ต้องมาช่วยกันดายหญ้าออกให้สะอาดลงปุ๋ยที่ผุพังนะคะ เราก็มาช่วยกันซ่อม อยากขอบคุณพวกพี่ๆทุกคนนะคะทำให้โรงเรียนของเราน่าอยู่มากขึ้นนะคะ
แคมป์สนุกคิดกับชินคอร์ป โอกาสในการเรียนรู้และคิดอย่างสร้างสรรค์ สนับสนุนโดย บริษัทชินคอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชน